ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ประเด็นแรกของการท่าเรือ FC กันหน่อยครับประเด็นนี้น่าสนใจกันเลยทีเดียวครับเมื่อทางด้านโค้ชอู๊ดประกาศลาออกจากกุนซือสิงห์ชะตานะครับหลังพาทีมชนะเพียงแค่นัดเดียวในช่วงลีกที่2ครับโดยแต่งตั้งโค้ชแขกขัดตาทัพแทนชั่วคราวไปก่อนแหละครับ โดยทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชอู๊ด สาระวุฒิ ตรีพันธ์ครับได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของการท่าเรือ FC เป็นเชียร์บริครับหลังจบเกมล่าสุดที่บุกแพ้บุรีรัมย์ ยุไนเต็ด 2-1 ในศึกลิเวอร์ลีก 2021 นัดที่ 22 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยกุนซือวัย 42 ปีครับได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาคุมทัพสิงห์เจ้าท่าเป็นครั้งที่ 2 เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาก่อนที่ล่าสุดครับจะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อรับผิดชอบกับผลงานที่พาทีมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1นัดจากการลงเล่นในไทยลีกช่วงเลกที่ 2 โดยปัจจุบันครับทีมรั้งอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนรวมถึงตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้ง 2 รายการแล้วแหละครับ โดยทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชอู๊ด สาระวุฒิ ตรีพันธ์ครับได้ออกมายอมรับถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ครับว่าก่อนอื่นผมอยากขอบคุณทางด้านประธานสโมสรมาดามแป้งนพรำรับซ้ำที่ให้โอกาสผมขึ้นมาทำหน้าที่ครั้งและต้องขอโทษกับผลงานที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับผมได้รับการสนับสนุนทุกอย่างด้วยดีจากสโมสรมาโดยตลอดแต่ในเมื่อผลงานที่ออกมาไม่เป็นไปตามเป้าหมายและไม่อยู่ในจุดที่เราควรจะเป็นดังนั้นในฐานะโค้ชผมจึงขอลาออกเพื่อรับผิดชอบผลงานและเพื่อสโมสรเดินหน้าต่อไปได้ครับซึ่งผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพของทีมที่มีอยู่ทีมจะกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้งและสุดท้ายครับผมต้องขอขอบคุณแฟนบอลการท่าเรือ FC ที่สนับสนุนกันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆและทั้งนี้ครับด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดครับทางด้านสโมสรการท่าเรือ FC ครับจึงตัดสินใจมอบหมายให้โค้ชทางด้านวรยุทธ์หรือทางด้านโค้ชแขกผู้ช่วยของผู้สอนครับขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้สอนชั่วคราวจนกว่าจะมีการประกาศการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งแหละครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของทางด้านการท่าเรือ FC จะเตรียมเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ในศึกลิเวอร์ลีก 2021 นัดที่ 23 ครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้เวลา 18 นาฬิกาตรงที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันที่กองหลังคนสำคัญของบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดกันหน่อยกับทางด้านเรบิน ซูลาก้าประกาศเรื่องเล่นให้กับทีมชาติอิรักเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับกองหลังคนสำคัญของทางด้านบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดจ่าฝูงของศึกลิเวอร์ลีกประกาศเรื่องเล่นให้กับทางด้านทีมชาติอิรักเป็นที่เรียบร้อยครับโดยวัยเพียงแค่ 29 ปีเท่านั้นแหละครับโดยทั้งนี้ครับแม้ว่าทางด้านซูลาก้าครับจะย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกกับปราสาทสายฟ้า แต่ที่ผ่านมาครับก็ถูกเรียกติดทีมชาติมาตลอดแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเขาก็ประกาศเลิกเล่นเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและทั้งนี้ครับทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับว่าการสวมเสื้ออิรักนั้นเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่สำหรับผมและมันเจ็บปวดที่ต้องประกาศการ retire จากฟุตบอลทีมชาติทุกครั้งที่ผมสวมเสื้อทีมชาติอิรักผมพยายามทุ่มสุดความสามารถเพื่อทีมและแฟนบอลเพื่อทำให้เขาภาคภูมิใจแฟนบอลอิรักนั้นยอดเยี่ยมและทั้งนี้ครับผมอยากขอขอบคุณพวกเขาสำหรับความรักและกำลังใจที่ผมมอบให้กับเขาผมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมขอขอบคุณโค้ชทีมงานและผู้ร่วมทีมและทางด้าน FA สำหรับการสนับสนุนของพวกเขาครับและทั้งนี้ครับผมรู้สึกว่าผมอาจจะทำไม่ได้ตามที่คาดหวังในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาขอโทษแต่ผมพยายามเต็มที่นะครับผมจะสนับสนุนทีมอยู่เบื้องหลังต่อไปในฐานะแฟนบอลขอบคุณอีกครั้งผมรักพวกคุณแหละครับและสำหรับทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับติดทีมชาติอิรักครั้งแรกเมื่อปี 2015 ก่อนรับใช้ทีมชาติไปแล้ว 26 นัดโดยเกมล่าสุดที่ลงเล่นในกับทีมคือนัดที่แพ้กาตาร์ 3-0 ในศึกฟีฟ่าอาหรับคัพเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปีที่ผ่านมาเลยครับและทั้งนี้ครับปัจจุบันทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการพาบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดอยู่ในเส้นทางการลุ้นคว้าทางด้านทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล 2021 อีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่ทางด้านนักเตะใหม่ของทางด้านการท่าเรือ FC กันหน่อยครับอย่างทางด้านวิลเลี่ยม ไวเดอร์โซรับสุดดีใจเลยครับหลังลงประเดิมสนามให้กับสิงห์เจ้าท่าเลยครับโดยทั้งนี้ครับกองกลางวัย 20 ปีครับแข้งเยาวชนจากทางด้านฮัมมาบียังร่วมทีมสิงห์เจ้าท่าในช่วงเลกที่ 2 ที่ผ่านมาก่อนได้โอกาสลงเกมแรกพบกับทางด้านปราสาทสายฟ้าซึ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่ของทางด้านโกซุนกีในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับโดยหลังจบเกมครับทางด้านวิลเลี่ยม ไวเดอร์โซครับได้ออกมายอมรับความรู้สึกหลังจบเกมนะครับว่าสำหรับผมมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากและผมมีความสุขจริงๆที่ได้ประเดิมสนามให้กับสโมสรที่สวยงามอย่างนี้ความรู้สึกก่อนเกมครับมันมีความตื่นเต้นแต่ผมพร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมเสมอถ้าโค้ชต้องการใช้งานผมเลยครับซึ่งจริงๆแล้วครับผมได้รับข้อเสนอจากทีมในสวีเดนและทีมอื่นในประเทศไทยด้วยครับแต่ตอนที่ผมได้รับข้อเสนอจากการท่าเรือ FC ผมรู้สึกตื่นเต้นออกไปผมรู้ว่าเป็นหนึ่งในสโมสรใหญ่ในประเทศไทยมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความทะเยอทะยานอยู่ตลอดซึ่งเป็นสิ่งที่ผมต้องการเพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโตและเป้าหมายของผมครับส่วนตัวคือการพัฒนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และพยายามดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของผมออกมาผมเล่นมิดฟิลด์ได้ทั้งตำแหน่งเบอร์ 8 เบอร์ 6 และเบอร์ 10 ในฐานะของทีมผมต้องการช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อบรรลุเป้าหมายของพวกเราซึ่งหวังว่าเราจะคว้าแชมป์ได้แหละครับและสุดท้ายครับผมอยากขอขอบคุณแฟนบอลการท่าเรือ FC มากๆครับสำหรับข้อความที่แสนอบอุ่นที่ผมได้รับผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ลงเล่นเกมเหย้าต่อหน้าแฟนบอลการท่าเรือ FC เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่กองหน้าของช้างศึกU23 กันหน่อยครับอย่างทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานครับออกมาประกาศกล่าวนะครับขอซัดโบประตูเพื่อพาทีมทะลุเข้าสู่รอบต่อไปในเกมตัดสินแชมป์กลุ่มกับทีมชาติเวียดนามศึกU23 ชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับโดยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเวลา 18 นาฬิกาตรงครับที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้ลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไปที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามซึ่งตลอดการฝึกซ้อม 1 ชั่วโมงครึ่งครับทีมได้เน้นไปที่การเตรียมความพร้อมและวิธีการเข้าทำก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามในเกมนัดตัดสินแชมป์กลุ่มนะครับโดยทั้งนี้ครับก่อนการฝึกซ้อมใน session ประจำวันครับทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานครับได้ออกมากล่าวถึงความพร้อมของทีมและยอมรับถึงเป้าหมายของส่วนตัวเลยครับว่าทีมของเรามีความพร้อมเต็มร้อยครับและเราได้ซ้อมมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ไปเจอกับเวียดนามในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้หลังดูเกมของเวียดนามเราไม่ได้กังวลอะไรครับเพราะว่าสิงคโปร์ก็เจอปัญหาเรื่องโควิด -19 เขามีผู้เล่นเจ็บเยอะและยังโดนใบแดงด้วยครับผมคิดว่าเราน่าจะสู้กับเวียดนามได้อย่างสูสีและสนุกอย่างแน่นอนเราจะทำให้ดีที่สุดครับผมจะยิงประตูให้ได้เพื่อทีมชาติไทยและการันตีการเข้าสู่รอบต่อไปแบบ 100% เลยครับยังไงก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกับทีมชาติไทยชุดนี้ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านทีมชาติไทยชุดU23 จะลงสนามนัดต่อไปในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 พบกับทีมชาติเวียดนามณสนามทางด้านบรินสเตเดียมในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ